แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของครูย้ายกลับไปที่ภูมิลำเนา แต่มีการเอาเทคโนโลยีเข้ามา
ใช่ก็คือระบบ TMS
นโยบายนี้ดีตรงที่มันทำให้คนเนี่ยอยากย้ายใช่ไหมเข้ามาในระบบอยากย้ายใช่ไหมเข้าในระบบ
มาจับคู่กัน
แมทชิ่งกัน นะฮะ
ชื่อนางสาวเยาวเรศเตชะสืบสอนอยู่ที่โรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยค่ะปัจจุบันก็คือได้ย้ายในระบบสับเปลี่ยนค่ะแล้วก็ได้ทำการ ย้ายสับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันสะดวกขึ้นมากๆเลยแล้วก็มีความสุขมากที่ได้รู้ว่าตัวเองได้ย้ายอะค่ะเพราะว่ามีครอบครัวอยู่ทางที่ลำปางแล้วก็มีลูกสาวด้วย2 ขวบค่ะคืออยู่กรุงเทพลำปางอะกลับแทบทุกอาทิตย์เลยค่ะเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรที่มันก็มากขึ้นเขียนย้ายมาแล้ว2 รอบแต่เขียนย้ายปกติรู้สึกโชคดีมากๆด้วยที่ได้กลับไปหาลูกและได้กลับไปอยู่กับครอบครัว นอกจากนี้ก็ยังคิดว่าบ้านเกิดของเราก็ควรจะพัฒนาภาษาที่3ให้กับเด็กๆที่บ้านเราด้วย
ชื่อนางสาววชิรดาวิเศษสุขนะคะค่ะปัจจุบันก็สอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลลำปางเขลางรัฐอนุสรณ์นะคะจังหวัดลำปางสอนในระดับชั้นป.4 กับป.5 นะคะวิชาภาษาจีนเอกภาษาจีนเหมือนกันนะคะนี่คือยังไม่ได้เคยเขียนย้ายเลยแต่ว่าก็รู้สึกว่าการย้ายแบบเก่าอ่ะคือมันมีเอกสารค่อนข้างเยอะแล้วก็ขั้นตอนหรือว่าการเตรียมการต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างวุ่นวายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าระบบเนี้ยดีค่ะเพราะว่ามันจะได้ทุกอย่างมันจะได้ขึ้นในออนไลน์ไปเลยดีใจที่แบบว่าได้กลับไปอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะคือสุดท้ายแล้วเราก็ ต่อให้เรามาบรรจุแบบว่าไกลบ้านอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกคนก็ต้องกลับไปดูแลครอบครัวอยู่ดี